น้องเจมส์วันนี้เปิดตัวผลิตภัณฑ์อะไรเอ่ย
อ่าอุ้ยตื่นเต้นเหมือนกันครับ <laughs> ก็ต้องแบบว่าบอกก่อนว่าอันนี้คือเป็นคอลลาเจนค่ะ
อืม
สำหรับตัวนี้เนาะเป็นคอลลาเจนชื่อว่าแบรนด์เชอริสนะคะเชอริสแบรนด์ตัวนี้จะมีทั้งคอลลาเจนแล้วก็มีทั้งลิปสติกแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็คือเปิดตัวเป็นตัวคอลลาเจนนะคะ
อืมอันนี้คือแบบนึกยังไงถึงได้มาทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้คะเนี่ย
จริงๆจุดเริ่มต้นของการทำคอลลาเจนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเพราะว่าเพื่อนเพื่อนเนี่ยเขาแบบทำโรงงานที่เกี่ยวกับพวกคอลลาเจนกาแฟอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเดี๋ยวนี้ให้เพื่อนเล่าให้ฟังก่อน
ใช่ค่ะก็คือที่บ้านจะเป็นรับ โอ อี เอ็ม อยู่แล้วก็เลยมีมีผลิตภัณฑ์มีของอยู่ในมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อ่าจริงๆเราก็เป็นคนที่แบบไปทะเลบ่อยอะไรบ่อยก็เลยจะหาผลิตภัณฑ์ที่มันแบบเสริมแล้วก็พอดีว่าประจวบเหมาะว่าเจมส์เขาก็อยากทำพอดีก็เลยมาชวนเขาอีกทีหนึ่ง
ใช่ ใช่เพราะว่าอย่างเจมเองเนี่ยเจมาอยากทำคอลลาเจนอยู่แล้วเพราะว่า พื้นฐานก็คือเป็นกระเทยแบบ
เอาเสียงสูง
เป็นกระเป็นกระเทยแบบว่ามีความแบบผิวไม่สม่ำเสมอเออกระเทยแบบว่าเออต่างจังหวัดเนาะเป็นตุ๊ดน้อยหอยสังอะไรเงี้ยเราก็ต้องเติบโตมากับการซื้อคอลลาเจนกินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยพอมันมีเพื่อนที่เขาแบบทำด้านนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็มาอยู่ในจุดเนี้ยอะไรเงี้ยแล้วก็เฮ้ย ทำแบรนด์ของตัวเองดีกว่าซึ่งตอนแรกคิดแค่ว่าอยากทำแล้วเป็นแบรนด์ตัวเองแล้วเอาไว้กินเองอะไรอย่างนี้จะได้เป็นแบบอุ้ยกินแบรนด์ตัวเองอยากได้อะไรก็ใส่อันนั้นอะไรเงี้ยพอทำไปทำมาบานปลายก็เลยกลายเป็นนี่แหละค่ะเชอรี่
แล้วนี่คือวาง่แผนการที่จะทำตรงนี้ยังไงบ้างอะคะ
ใช คือจริงๆเจมอะสนิทกับน้องๆในวงการเยอะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เห็นหลายคนเนี่ยก็กินคอลลาเจนใช้แบบดื่มคอลลาเจนกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะแล้วก็แผนการก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะแบบมีการแบบส่งให้น้องๆรีวิวแล้วก็จะเอาเข้าตลาดขายจริงจังเลยก็คือทำแบรนด์ขึ้นมาจริงจังมีพรีเซนเตอร์จริงจังเนาะ
อ่า
เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงพรีเซนเตอร์ดีกว่าแต่ว่าก็จะมีขายวางขายที่บิวเทรียมด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะเข้าพวกแอปพลิเคชันที่เป็นการช้อปปิ้งออนไลน์ใช่ประมาณนั้นค่ะ
ใช่ วันนี้ก็คือถือว่าเป็นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์เลย
ใช่เพราะว่าจริงๆอ่ะกล่องของเราเป็นสีชมพูนะฮะแล้วก็มีความแบบเหมือนแบบดูแบบหวานๆละมุนเหมาะกับอย่างดิฉันเป็นผู้หญิงหวานเนี่ยก็เลยทำแบบเป็นแบรนด์คอลลาเจนตัวนี้ออกมาให้ดูแบบหวานๆ soft ๆอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันเป็นช่วงวาเลนไทน์พอดีก็เลยเอออยากเปิดตัววันนี้สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ร้องเพลงนิดนึงอยากโชว์มีพลังเสียงด้วย
อ่ะ นอกจากวันนี้คือเปิดตัวแล้วเนี่ยค่ะ มีการวางแผนในการวางขายยังไงเมื่อไหร่บ้าง
คือจริงๆอะค่ะหลังจากที่เปิดตัวปุ๊บ
แต่ละช่องทาง
คือสามารถขายได้เลย ก็คือเข้าไปที่ ไลน์ แอดนะคะ Cherish Brand ได้เลย ก็คือ
ใช่ค่ะ
ในนั้นจะมีแอดมินคอยตอบทุกอย่างอยู่แล้ว
อือหือ
แล้วก็เราก็จะเปิดวางขายตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป แล้วก็เดี๋ยวจะมีการไลฟ์สดค่ะ อย่างวันนี้เนี่ยวันที่เปิดตัวแบรนด์ใช่ไหมคะ เดี๋ยวหนึ่งทุ่มตรงเนี่ยเราจะไลฟ์สดผ่านช่องทางของ ไอ จี ของ Cherish Brand Official เองนะคะ แล้วก็จะมีการทำกิจกรรม แจกของรวมถึงเปิดโปรโมชั่นสำหรับการเปิดตัวด้วยแล้วก็ในโปรโมชั่นนี้นะก็จะมี
อือหือ
gift set ที่เป็นแบบว่าของโดยเฉพาะของน้องก้าวหน้าเทอร์โบที่เป็นพรีเซนเตอร์ของเรา จะมีแบบรูปที่เป็น Exclusive ก็คือจะเป็นเซตที่ไปถ่ายกัน แล้วก็เอาไว้แจกสำหรับลูกค้าโดยเฉพาะ อันนี้จะไม่ได้เห็นในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆเลย จะเป็นรูปที่อยู่ในเป็นการ์ดอย่างเดียวอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น แล้วก็จะมีของแถมเยอะแยะมากมาย มีกระเป๋าผ้าแถมคอลลาเจนเองอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ต้องจ่ายในราคาที่เต็มก็คืออาจจะแบบซื้อสองแถมหนึ่งอะไรประมาณนั้นไปเลย
เดี๋ยวเรามีโชว์ไหมคะว่าความพิเศษของของแถมอะไรเงี้ยค่ะสำหรับวันนี้นี่จะยังไงบ้าง
ความพิเศษของของแถมเหรอ เดี๋ยวอันนี้เจบอกก่อนว่าอย่างคอลลาเจนเองเนี่ยแถมอยู่แล้ว
เดี๋ยว
อย่างวันนี้เปิดมาเป็นโปรซื้อสองแถมหนึ่ง ถ้าซื้อแบบซื้อสี่แถมสองอย่างนี้เป็นโปรปกติไปเลยนะคะเป็นซื้อสองแถมหนึ่งคือเป็นโปรเปิดตัว แล้วก็จะมีกระเป๋าผ้าด้วยก็คือไม่ได้ทำมาวางขาย แต่ว่าทำมาเพื่อแจกโดยเฉพาะ
ค่ะแล้วก็ยังมี
และสำหรับลูกค้าวันนี้ก็คือ
รูป
รูปก็คือจะมี
อ่า
พร้อมลายเซ็นใช่ค่ะ
รูปใช่ ซึ่งรูปน้องเนี่ยมีทั้งหมดสิบรูปนะคะ
อือหือ
สำหรับคนที่ซื้ออ่ะเดี๋ยวนี้เจ็บเอาให้ดูนิดนึง
อ่าเดี๋ยวโชว์กันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
นี่อันนี้เป็นรูปที่ที่จะเอาไว้แจกจริงๆทั้งหมดสิบรูปนะคะ ซึ่งจะเป็นเซตที่อันนี้ไม่ไม่มีก็คือเป็นเซตแบบสำหรับลูกค้าที่ซื้อเชอริสโดยเฉพาะใช่แล้วก็จะมี
ไม่มีวางขายวาง
กระเป๋าผ้าด้วยเนาะซึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าใครซื้อหนึ่งกล่องก็จะได้หนึ่งรูปแต่เป็นแบบสุ่มนี่ปกติเวลาเรา
อืม การ์ดสุ่มการ์ดสุ่มการ์ดสุ่ม
การสุ่มจะได้ลุ้นกันว่าเฮ้ยใครจะได้รูปไหนแต่ก็จะมีโปรโมชั่นที่เป็นใครซื้อสามเซต ซื้อสามเซตทีเดียวเลยเป็นก้อนใหญ่ก็จะได้สิบรูปเลยครบอย่างนี้ไปเนาะแล้วก็จะมีกระเป๋าผ้าด้วยของเชอริสโดยเฉพาะอันนี้นะคะของแบรนด์ของเราเลย
โอเค
เป็นเชอริสก็อันนี้ก็จะแจกพร้อมลายเซ็นน้องด้วยสำหรับคนที่ซื้อวันนี้ในช่วงที่ทำกิจกรรมครับ
โอเคค่ะก็ไหนๆก็พูดถึงพรีเซนเตอร์ละ
ค่ะ นี่ค่ะ
อ่าพรีเซนเตอร์ของเราก็คือ
ครับผม
ขอแบบ present หน่อยสำหรับพรีเซนเตอร์คู่แรกของเชอริสก็คือก้าวหน้าเทอร์โบ
ครับ
เออหลานบ้านใกล้เรือนเคียง
ต้อง ต้องถามว่าการเปิดตัวพรีเซนเตอร์เนี่ยอันนี้ถือเป็นความพิเศษมากเลยนะทำไม
<laughs>
ค่ะ
ถึงเป็นก้าวหน้าเทอร์โบ
จริงๆอ่ะนี่อ่ะสนิทแต่ว่าเดี๋ยวให้เพื่อนเพื่อนพูดดีกว่า
เขา อืมก็คือเจมส์เขาจะสนิทกับน้องสองคนอยู่แล้วค่ะแล้วก็อ่าก็คุยกันว่าจะหาใครเป็นพรีเซนเตอร์ดีเพิ่นว่าก็เราก็ไปดูผลงานน้องเขาก็น้องเขาตรงกับ character ที่เราต้องการก็คือความสดใส น้องสองคนเขามีความสดใสในตัวเขาแล้วก็แบบการทำงานอะไรของเขาคือน่ารักมากก็เลยเลือกค่ะ
อืม อืม ใช่เพราะวันนี้เป็นป้ายยาไงป้ายยาเฮ้ยมึงถ้าเราต้อง
ใช่โดนป้ายยาแรงมาก
ต้องใช้พรีเซนเตอร์ต้องก้าวหน้าเทอร์โบเลยเพราะว่า เชอริสเนี่ยคอนเซ็ปต์ของเราเลยคือดื่มแล้วรู้สึกสดชื่นสดใสเปล่งปลั่งอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตัดมาที่เทอร์โบก้าวหน้า
อืม
เขามีความอย่างนั้นอยู่แล้วเขามีความดุกดิกมีความสดใสน่ารักอะไรเงี้ยซึ่งมันตรงกับตัว
น่ารักแหละ
product ของเราอะไรเงี้ยฮะก็เลยเป็นก้าวหน้าเทอร์โบแต่ก่อนจะวันจำได้เลยว่าวันที่มาถ่ายพรีเซนเตอร์เลยมาถ่ายรูป
อืม
ให้น้องชิมก่อนบอกถ้าไม่ชอบไม่ต้องรับลูกอย่างนี้เลยเดี๋ยวให้ถามเจ้าตัวดีกว่าว่ารู้สึกไงบ้างได้มาเป็นแบบพรีเซนเตอร์เชอริสเขานะเจมส์
ครับ
ดีใจมากตอนคือตอนตอนตอนที่นะเจมบอกก็ก็ยังงงๆอยู่แหละอ๋อให้มาถ่ายรูปให้มาถ่ายอะไรเงี้ยฮะแต่พอบอกจริงๆคือเป็นพรีเซนเตอร์เลยติดอยู่ที่แบบหน้ากล่องเลยเงี้ยดีใจ
เออ
อืม
มาก
เออ
แล้วก็
ครับ
ก็ถือได้ว่าเป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกในชีวิตด้วยเลยฮะ
โอ้ย
อ่า
แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกแล้วเป็นพรีเซนเตอร์คู่ด้วย
ใช
ใช่
ว่าไงบ้าง
่
ครับ
เอ่ย
ก็ดีใจมากฮะแล้วก็แรกเริ่มเลยที่ลองชิมครั้งแรกคือ มันมันหอมแล้วมันอร่อยจริงกินง่ายเราก็แบบ เอ่อกินจริงๆเราก็เราก็เป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
อืม
ครับแล้วก็ดีใจมากเพราะว่ามันเป็นตัวแรกของเราเหมือนกันเป็นพรีเซนเตอร์คู่
อ่า
ครับ
แล้วเป็นพรีเซนเตอร์คู่แรกแล้วก็ได้ไปเป็นแบบว่าวันเปิดงานวาเลนไทน์เลย
ครับ
ครับ
เออเป็นยังไงบ้างเราสองคนแบบคอนเซ็ปต์ของเราที่จะทำงานตรงนี้
ก็ เอออย่างที่บอกว่า Cherish เป็นแบรนด์ที่ character มันเป็นแบรนด์ที่สดใสแล้วก็ดู โลกสดใสเนี่ยครับแล้วก็เหมาะกับวันวาเลนไทน์ด้วยที่แบบทุกคนมามอบความรักให้กับกันอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าวันวาเลนไทน์ก็เป็นวันที่เหมาะสำหรับการแบบเปิดตัว
ใช่ครับ
แบรนด์ Cherish ครับ
อืม ใช่แต่อันนี้คือต้องบอกว่ารายละเอียดในการไลฟ์เนี่ยน้องๆเองยังไม่รู้นะเพราะเรามีเซอร์ไพรส์เยอะมากไม่ว่าจะเป็นเกมกิจกรรมต่างๆซึ่งในไลฟ์เนี่ยจะมีทั้งการตอบคำถามเพื่อให้แฟนคลับเนี่ยได้ให้น้องทายและแฟนคลับเนี่ย
อ๋อ
ฮะ
เข้ามาตอบคำถามเพื่อชิงของรางวัล
อืม
ใช่รวมถึงโปรโมชั่นต่างๆที่อยู่ในไลฟ์เนี่ยก็จะมีการแจกเยอะแยะมากมายเลยครับพี่ๆอืม
แล้วสองคนเนี้ยค่ะมีการเตรียมตัวยังไงมาเป็นพรีเซนเตอร์มันต้องเกี่ยวกับเรื่องแบบผิวพรรณด้วยใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ใช่ครับใช่ ก็อย่างแรกก็คือบอกบอกแล้วใช่ไหมว่าส่งมาให้แค่ส่งมาให้กินจริงๆเลยนะ
อ่าใช่ครับ
แล้วก็พอเราลองชิมชิมครั้งแรกก็รู้สึกชอบอ่ะหอมกลิ่นพีชแล้วก็ รสชาติก็อร่อยมีความแบบ
อืม
ครับกินง่ายฮะ
เปรี้ยวๆ
ใช่นี่เดี๋ยววันนี้ก่อนพี่ๆกลับต้องได้ชิม
หอมหอม
เพราะว่าจะได้ไปเขียนข่าวถูกว่ามันดีจริงๆต้องได้
ฮะ
อ่า
ใช่
ชิมเลยใช่ไหมพี่ก้าวเนาะ
ใช่ครับแล้วก็สิ่งสำคัญส่วนผสมแต่ละอย่างอ่ะคือทางพี่แอมแล้วก็น้าเจมส์ก็ใส่ใจแล้วก็เลือก
พี่แอมกับนาเจมส์
ผลิตภัณฑ์ ใช่ <laughs> คือก็ใส่ใจในแต่ละเอ่อส่วนส่วนผสมให้ เหมือนเหมือนเราทำมาเพื่อกินเองไงครับก็เลยจะใส่ใจมากๆในทุกๆรายละเอียดครับผม
ใช่
อ่านอกจากนั้นแล้วเน เนี่ยพอเรามาเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยปกติแล้วตัวเราเองอะค่ะมีการแบบว่าดูแลใส่ใจสุขภาพหรือว่าผิวพรรณตัวเองยังไงบ้าง
ครับ ก็ปกติแล้วอ่ะพวกเราก็จะทาครีม
อืม
เอ่อดูแลจากภายนอกซะส่วนใหญ่เป็นทาครีมผลิตภัณฑ์สกินแคร์ต่างๆ
ครับใช่ ไอครีม อืม
แต่พอเราได้มารู้จักเชอริสอ่ะเราก็ลองกินแล้วก็มันเป็นเหมือนกับการดูแลจากภายใน
ใช่
อืม
อืม
เพิ่มขึ้นไปอีก
อืม
ฮะ
มันทำให้เรารู้สึกสดชื่นแล้วก็แบบผิวพรรณเราเปล่งปลั่งจากภายในครับผม
อืม
ทีนี้เดี๋ยว
ขายของเก่งเนาะภูมิใจอ่ะภูมิใจมากเลยอ่ะเห็นไหมเนี่ยเลือกพรีเซนเตอร์ถูกต้องเห็นไหมขายของเก่งมาก
ครับ เนี่ย งั้น
ใช
น่าอยู่อีกสักแปดปี
่ อะไรนะ
อยู่อีกสักแปดปี
อืมใช่ก็คือไม่คิดว่าจะให้คนอื่นเลยเราไม่มีสิทธิ์เลือกคนอื่นแล้ว
จองจองไว้เลย
ไม่ก็คือเป็นพรีเซนเตอร์หลักส่วนคนอื่นเนี่ยก็คือมาแบบแคมเปญได้อะไรอย่างงี้ไงใช่ไหมแต่ว่าหนึ่งในนั้นต้องมีก้าวหน้าเทอร์โบตลอดทุกงาน
อ่า ต้องมี
จองไว้แล้วจองไว้แล้ว
แปดปีสิบปี
จองไว้แล้วเป็นการเซ็นสัญญาเนาะเป็นสัญญาเลือด
ได้
อ่ะแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเรามีไลฟ์อย่างที่น้าเจมบอกเนอะว่าคือแบบเอ้ยมันก็จะมีความลับนู่นนี่แต่เราสองคนมีการเตรียมตัวยังไงบ้าง
ครับ คือมามาที่บ้านนี้คือเตรียมใจไหม <laughs> แต่คือเวลาเรานั่งคุยกันอะก็สนุกแล้วอะ
ใช่
วันนี้เราก็เลยแบบเออน่าจะสนุกมากๆมีเกมให้เล่นด้วยมีของรางวัลมาแจกเออแฟนๆของรางวัลจะมาแจกลูกค้าด้วยน่าจะสนุก
อืม อืมนี่แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมไม่ได้จ้างใครมาทำงานนะคะเป็นพิธีกรเองค่ะในไลฟ์เจมส์ก็คือเป็นพิธีกรเองแต่ว่าวันนี้เป็นพิธีกรคู่กับพี่ดีนด้วยเดี๋ยวจะมีพี่ดีนมาสมทบใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยในไลฟ์ของการเปิดตัวครั้งนี้เนี่ยก็จะได้สนุกกับกิจกรรมแล้วก็เอ่อได้แจกของเยอะแยะมากมายรวมถึงจะแบ่งออกเป็นสองบ้านไงเป็นฝั่งเจมส์กับดีนแล้วก็เป็นฝั่งก้าวหน้า
อืม
นี่ไงเพราะวาเลนไทน์เหรอต้องมาเป็นคู่ขิงน้องเหรอ
เทอร์โบ ไม่ได้ขิงน้อง
เออ
ก็จะให้มานั่งแห้งอยู่คนเดียวก็ไม่ได้นึกออกไหมวันวาเลนไทน์อ่ะเขามากันเป็นคู่เราก็ต้องเอาคู่ของเรามาดูว่าเราจะมาคนเดียวเราก็เหงาเปลี่ยวหัวใจคิดวุ่นวายจะไปไหนดีกว่าโทรหาเพื่อนไปเจอกันดีเออร้องเพลงอีกแล้วโชว์เสียง
โอเคงั้นเดี๋ยวให้พี่เจมส์นะคะฝากตัวผลิตภัณฑ์แล้วก็ให้น้องๆเดี๋ยวฝากให้ชวนให้ทุกคนมาดูไลฟ์เย็นนี้ดีกว่า
ได้
เอ้ยสำหรับตัวนี้นะคะเชอริสนะคะก็ต้องฝากทุกคนด้วยเพราะว่าเป็นคอลลาเจนที่เจมส์กับแอมเนี่ยตั้งใจทำมากๆแล้วก็ทุกส่วนผสมเนี่ยผ่านการคิดคำนวณทุกอย่างมาแล้วว่ามันจะส่งผลต่อเราจริงๆทำให้เรารู้สึกสดชื่นให้เรารู้สึกแบบสดใสดื่มแล้วแบบว่าการันตีเลยค่ะว่ารสชาติคือจะต้องถูกปากทุกคนแน่นอนเพราะว่าดื่มง่ายที่สำคัญคือกลิ่นหอมแล้วก็เป็นกลิ่นพีชซึ่งเจมเนี่ยรู้สึกว่าเจมเองเนี่ยเป็นคนกินยากพอสมควรมากๆเลยเจมเป็นคนเลือกกินมากแต่ตัวนี้เนี่ยคือ
จริงเราสองคนเป็นคนกินยากมาก <laughs> เป็นคนกินยากมาก
ใช่เป็นคนกินยากมากเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้คือตอบโจทย์มากสำหรับคนที่ไม่อยากทานคอลลาเจนที่มันรู้สึกว่ามีกลิ่นคาวตัวนี้คือแบบดีเลยกล้าการันตีค่ะซื้อไปเลยค่ะ
อ่าโอเค
ใช่
น้องๆสองคนค่ะ
ครับ
ครับวันนี้วันวาเลนไทน์สิบสี่กุมภาพันธ์ยังไงก็มา มาเดทกันแล้วกันนะครับทุกคน
อ่ามาเดทกันกับพวกเรา
ใช่ครับ
นะเจมส์พี่ดีนแล้วก็ก้าวหน้า-เทอร์โบนะครับ
ใช่ครับก็เดี๋ยวจะมีเกมสนุกๆแล้วก็ที่สำคัญมีโปรโมชั่นของ Cherish ให้ทุกคนได้อ่าเลือกซื้อกันนะครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนเย็นนี้
ครับผม
ใช่
เราไลฟ์กันที่ช่องทางไหนนะคะ
ไลฟ์กันที่ ไอ จี ค่ะ ชื่อว่า Cherish Brand Official เลยค่ะ เป็น ไอ จี ของแบรนด์เองที่เพิ่งเปิดมาใหม่สำหรับตัวคอลลาเจนเลยนะคะ
อ่ากี่โมงนะคะเดี๋ยวทุกคนจะได้รีบเข้ามารอย้ำ
หนึ่งทุ่ม
หนึ่งทุ่มครับ
หนึ่ง
ตรง
ผม
ค่ะหนึ่งทุ่มตรงเจอกันที่ Cherish Brand Official นะคะ และสำหรับคนที่อยากเข้าร่วมกิจกรรม หรือว่าอยากได้ของแจกของรางวัลเยอะแยะมากมายเนี่ย สามารถเข้าไปได้ที่ ไลน์ แอดค่ะ at Cherish Brand ค่ะ มีแอดนำหน้านะคะ at Cherish Brand ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ
ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ Cherish Brand นะ
ครับ
อืม
คะ
ฝากด้วยนะครับ
เอออ้อนหน่อยลูกอ้อนหน่อยอ้อนหน่อย
ฝากด้วยนะครับ
เออ
จะ
ก้าวหน้า-เทอร์โบยังกินทุกคนก็ต้องกินเชื่อนะ
ครับ
กินง่ายจริงครับ
เจมส์เนาะ
อร่อยมาก
หอม
อืม
หอม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ